สวัสดีสวัสดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนคือเก่าเด้อมื้อนี้เนาะ พบพ้อกับสาวสายคือเก่าเนาะ มื้อนี้ อั่น สิมาเฮ็ดกับข้าวเช้าหรือว่าอาหารเช้าคือเก่าเนาะ เช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้ได้ อั่น เมนูนึ่งปลาพี่น้อง นึ่งปลากะพงเนาะ คุณยายบอกว่าอยากกินนึ่งปลาเลาว่า ก็เลยจัดตามคำขอคุณยาย ตามใจคุณยาย เตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้แล้วเนาะพี่น้อง นึ่งปลากินกับน้ำพริก มื้อนี้ อั่น สาวสายซื้อ อั่น เป็นปลากะพงมาเนาะ โตหนึ่งพี่น้อง หั่นครึ่งแล้วมันโตใหญ่ โตใหญ่แรง <laughs> แล้วก็สิใส่ผัก อั่น ผักตั้งฉ่าย เดี๋ยวเอาปลาใส่กันเลยพี่น้อง เปิดข้างหม้อไว้แล้วเนาะ เอาใส่ข้างบน เทิงปลาไปโลด น้ำผักจั่งนัว เทน้ำนัวมันลงพร้อม โตใหญ่แรงพี่น้อง ใส่ผักอันน่ะ เพิ่นเอิ้นผักอิหยัง ผักกาดซอมบ่ หรือว่า อั่น ผักกาดดอก บ้านสาวสายเอิ้นผักกาดซอมเนาะ เดี๋ยวสิใส่ อั่น ผักตั้งฉ่ายลงไปพี่น้อง ใส่โปกข้างก็ได้เพื่อความหอม นึ่งผักใส่ อั่น เอ๊ย <laughs> นึ่งปลาใส่ผักตั้งฉ่ายนี่แซ่บเนาะ มี อั่น ผักปังพร้อม สิใส่นำหลังเนาะ ผักปังมันเปื่อยไว ให้ปลาสุกจั่งสิใส่เนาะ ผักปัง ปิดฝาไว้ก่อนทุกคน เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันใหม่อีกเทื่อ นึ่งข้าวไว้พร้อมเนาะพี่น้อง หม้อก็กำลังพด เบิ่งก่อนเด้อ อ่า ปิดไว้คือเก่ายังบ่แล้ว ยังบ่สุก พาเบิ่งบรรยากาศ ได้ยินเสียงนกบ่พี่น้อง บรรยากาศดีเดะมื้อนี้ บ่แดดแล้วก็บ่ร้อน สิเย็นเย็น ตัดภาพมาที่หวดข้าวเนาะ ขึ้นอายแล้ว เดี๋ยวจั่งค่อยกลับด้านเนาะ มันหั้นก็ขึ้น เดี๋ยวมันสุกบ่ทั่วถึง กลับมาเบิ่งหม้อนำกัน โอ๊ย ร้อน น่าสิได้แล้วพี่น้อง แต่ว่านึ่งอีกก่อนจักหน่อยเนาะ เอาผักปังใส่ก่อน นึ่งผักปังใส่กันกับปลานี่ก็แซ่บเนาะ บ่าว บ่าวสอนมักกินเนาะ ผักปัง ลวกกินกับแจ่วก็แซ่บ อ่ะ ใส่ ใส่ทับปลาไปเลยเนาะ เดี๋ยวมันสุกค่อยเอาออก สาวสายก็บ่เคยเฮ็ดกินแบบนี้มาก่อนเนาะ เฮ็ดตามแบบตามสไตล์สาวสายนี่แหละ มีหยังก็ใส่ใส่ลงไป คนอื่นบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะ ขั้นตอนเพิ่นเฮ็ดแนวใด แต่ว่าสาวสายเฮ็ดแนวนี้เนาะ โอเคพี่น้อง ท่าผักอันสุกก่อนเนาะ เดี๋ยวสิอั่นกลับข้าวก่อน กลับด้านมันก่อน น่าสิสุกแล้วแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิคีบผักออกก่อนเนาะ คีบผักออกใส่จานไว้ ผักปังนี่นึ่งเปื่อยไวพี่น้อง แป๊บเดียวก็สุก คีบผักออกใส่จานไว้ เดี๋ยวสิตักปลามาใส่ถาดตัวนี้เนาะ สุกแล้วพี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง ตักได้แล้ว คีบผักไปใส่ข้างข้าง ผักอันนี้ก็เปื่อยคัก คีบผักใส่ข้างข้างเนาะ เป็นอะไรพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ นึ่งปลาตัวใหญ่ๆ ได้แล้วพี่น้อง นึ่งปลาเนาะ ผักเน้นๆ เป็นตาแซ่บนะพี่น้อง เดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยพี่น้อง ไปเด้อกินข้าวนำสาวสายแซ่บๆเด้อ